บ้างนะคะ คณะอนุกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคณะที่สามเห็นชอบให้คงที่มาของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเหมือนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมกับลดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเหลือ สามร้อยห้าสิบ คนค่ะ ขณะที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเตรียมเสนอยกเลิกสตช.และกตร.พร้อมกับตั้งองค์กรใหม่เพื่อให้องค์กรตำรวจอิสระปราศจากการแทรกแซงทางการเมือง นายวันชัยสอนสิริโฆษกคณะกรรมาธิการปฏิรูปด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเปิดเผยว่าที่ประชุมเห็นพ้องให้ปรับโครงสร้างรูปแบบการบริหารงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.และสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.เพื่อแก้ปัญหาการรวมศูนย์อำนาจปลอดจากการเมืองโดยเห็นควรให้ตั้งสภากิจการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะทำงานหนึ่งชุดเพื่อทำหน้าที่แทนสตช.และกตร.โดยการกระจายอำนาจแบ่งเป็นตำรวจหลวงตำรวจภูมิภาคและตำรวจท้องถิ่นแล้วก็จะมีอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่จะกำหนดอำนาจหน้าที่ของตำรวจในแต่ละภาคส่วน ทั้งนี้จะให้ประชาชนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในกรรมาธิการและมีส่วนร่วมในการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจตามที่กฎหมายกำหนดรวมถึงการปรับโครงสร้างใหม่ทั้งหมด
ให้ประชาชนแต่ละภาคส่วน มีส่วนร่วมในการกำกับดูแล การปฏิบัติหน้าที่ การแต่งตั้งโยกย้าย การถอดถอนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งนี้ อาจจะเป็นไปทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ นั่นหมายความว่าจะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนอย่างสำคัญ ทั้งการเข้าดำรงตำแหน่งแต่งตั้งโยกย้าย รวมทั้งการพิจารณาให้คุณให้โทษกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แทนที่จะไปรวมศูนย์อยู่อย่างปัจจุบันนี้
นายสุจิตบุญบงการประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณากรอบการจัดทำรัฐธรรมนูญคณะที่สามก็เปิดเผยนะคะว่าคณะอนุกรรมการมีข้อสรุปที่จะส่งต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคือที่มาของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีให้ใช้รูปแบบที่มาเหมือนกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะเนื่องจากวิธีการได้มาไม่มีปัญหาแต่ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองใช้อำนาจทางบริหารที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย สำหรับที่มาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนั้นนะคะจะให้ใช้ระบบเลือกตั้งแบบเขตและสสระบบบัญชีรายชื่อโดยเสนอจำนวนสสอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ คนทั้งนี้อาจจะปรับลดจากจำนวนดังกล่าวได้แต่ต้องไม่เพิ่มไปมากกว่านี้เพื่อให้การทำงานของสสมีความคล่องตัวและสามารถตอบสนองเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีศักยภาพซึ่งอาจนำวิธีการคำนวณคะแนนแบบเยอรมันมาใช้ ขณะที่ที่มาของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะคะจะยังคงสองระบบค่ะคือมาจากการเลือกตั้งและสรรหาตามวิชาชีพที่มีกรอบการสรรหาอย่างกว้างทั้งนี้ในรูปแบบสรรหาอาจต้องมีการโหวตจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหรือประชาชนด้วย
การใช้ระบบที่ปรับเอาเอามาจากระบบเลือกตั้งแบบเยอรมันมาใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อคิดอันหนึ่ง ก็คือ เราจะดูว่านะครับ การเลือกตั้งก็จะแบ่งเป็นสองแบบเหมือนเดิมนะฮะอย่างที่เราเคยชินมาก็คือการเลือกตั้งมีสสเขตนะครับและก็มีระบบบัญชีรายชื่อพรรคหรือว่า Party List นะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าในการคำนวณจำนวนสสนะครับทั้ง Party List และก็สสเขตเนี่ยว่าจะได้พรรคใดจะมีที่นั่งเท่าไหร่เนี่ยจะคิดโดยคำนึงถึงสัดส่วนคะแนนนิยมที่พรรคนั้นได้รับจากการเลือกตั้งอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของสัดส่วนคะแนนนิยมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติ การเลือกตั้งนะครับสสเขตเนี่ยนะฮะเขาได้มากี่คนก็ตายตัวตามนั้นเช่นถ้าเขาได้มาชนะเป็นสมมุติร้อยคนนะครับก็จะถือว่าได้รับเลือกตั้งอย่างน้อยก็ร้อยคนก่อนคราวนี้ Party List เนี่ยก็จะก็จะไปดูว่าได้รับความนิยมเป็นของคะแนนเสียงที่ประชาชนลงเนี่ยเป็นร้อยละเท่าไหร่
เสาร์อาทิตย์ด้วยคือวันที่เก้า
นายคำนูนสิทธิสมานโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเปิดถึงความคืบหน้าการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าคณะอนุกรรมาธิการยกร่างได้พิจารณาแล้วเสร็จหกคณะจากทั้งหมดสิบคณะค่ะซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดภายในวันที่สิบสามธันวาคมจากนั้นคณะกรรมาธิการจะเข้าร่วมรับฟังข้อเสนอแนะของสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ที่จะมีการประชุมเพื่ออภิปรายทั่วไปในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม ต่อจากนั้นนะคะในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก ธันวาคม การจะประชุมเพื่อกำหนดทิศทางการร่างบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งหากพิจารณาในส่วนใดแล้วเสร็จจะมอบหมายให้อนุกรรมาธิการยกร่างบทบัญญัติในรายมาตราที่มีนางกาญจนรัตน์ลีวิโรจน์เป็นประธานดำเนินการต่อและเมื่อร่างบทบัญญัติในรายมาตราแล้วเสร็จจะส่งกลับมาให้อนุกรรมาธิการสิบคณะพิจารณาอีกครั้งในวันที่ ห้าถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนเสนอให้คณะกรรมาธิการพิจารณาในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดภายในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ